อันนี้เป็นยังไงคะที่ไปที่มา
หนังเรื่องนี้ใช่ค่ะ
ที่ไปที่มาก็จริงๆก็เป็นหนังเรื่องที่ 9 ของเราครับ
อ่
อืม
แล้วก็คุยกับ
า
GDH ว่าอยากทำหนังที่มันแบบ มีปัญหาอะไรใหม่ๆอ่ะ
อืม
แล้วก็เป็นเนื้อหาที่สามารถพูดคุยกับชาวโลกได้เลย
อ่
เออ
ไม่ใช่แค่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
า
ค่ะ
ก็เลยคิดมาเป็นพนักงานใหม่โปรดเอาไว้พิจารณา
อะไรที่มันทัดใจเราเรื่องราวของพนักงานการทำงานวัยนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราเอามาจับ
ทำไม อืม ถึงได้เป็นไอเดียของเรื่องนี้
ที่เลือกมานำเสนออะไรแบบเนี้ย
มาเป็นแกนเรื่อง
จริงๆ อย่างที่บอกคือพนักงานใหม่สำหรับเรามันมากกว่าคนทำงานในออฟฟิศเนอะมันอาจจะหมายถึง สมมติเวลาเราเกิดมาบนโลกใบนี้เราก็เหมือนเป็นพนักงานใหม่คนหนึ่งที่ต้องเรียนรู้กฎ
อืม
ของโลก
อ่า
บริษัทและกันบริษัทที่ชื่อว่าโลกแล้วกันผมพูดอย่างนี้เราก็ต้องแบบ ทำงานในฐานะ ลูกบ้างทำงานในฐานะน้องทำงานในฐานะพ่อแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นความเปรียบแบบหนึ่งแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เป็น คำถามเราว่าเหมาะคนยุคนี้ด้วยมั้งที่บางครั้งเราก็แบบ เวลาเราเจอเรื่องยากๆในชีวิตบางทีเราก็แบบเอ๊ะเรากำลังทำอะไรอยู่นะเรามาทำอะไรกันที่นี่นะ
อืม
เราจะแก้ปัญหาหรือตอบคำถามบางคำถามที่มันตอบยากได้ยังไง
อืม
ประมาณนี้ครับ
เต๋อหยิบเรื่องไหนเป็นสำคัญ
การเลือกเป็น
เน้นเรื่องไหนเป็นสำคัญไหมหรือว่าก็ชีวิตทั่วไปของพนักงาน
ผมคิดว่าจริงๆน่าจะจริงๆเหมือนจะโฟกัสที่ตัวละครชื่อเฟรนที
อืม่
เขาท้อง1 เดือนแล้วอย่างที่บอกคือเหมือนกับว่าเขาก็เหมือนกำลังจะรับพนักงานใหม่เข้ามาแหละแต่ว่ามันดันแบบ
อืม
parallel กับอาชีพเขาที่เป็น HR ที่รับพนักงานเข้ามาบริษัทเหมือนกันประมาณนั้น
ทำไมถึงเลือกเป็นมุมของ HR ในการแบบว่านำเสนอเหมือนแบบบริษัทพนักงานใหม่อะไรเงี้ย
อืม ผมคิดว่ามันน่าจะมีความเปรียบเทียบกันฮะหมายถึงว่าสมมุติเราจะมีลูกมันก็เหมือนพาพนักงานเข้ามาในโลกที่อย่างที่บอกคือเหมือนเป็นบริษัทแห่งหนึ่งแล้วก็ HR เองอ่ะเขา เหมือนต้องหาคนเข้ามาอยู่ในออฟฟิศเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่า มันเหมือนเราเอาสองเรื่องนี้มาเปรียบเปรยกันนะว่าการที่จะพาคนหนึ่งมาอยู่ที่แห่งหนึ่งนี่มันต้อง คำนึงถึงเรื่องหลายๆเรื่องเหมือนกันเนอะอะไรประมาณนี้ครับ
โปสเตอร์กับสิ่งที่เรานำเสนอไปจริงๆหลอกคนดูไหมคะพี่เต๋อ
โอ้โหไม่หลอกนี่
ไม่หลอกเนาะ
ไม่หลอกเลยอันนี้เหมือนที่ผมตอบใน
โอเค
press con เลยครับเรื่องนี้คือแบบ
ค่ะ
เหมือนออกกำลังกายครับเป็นคำถามที่ผมอย่างที่ผมบอกคือผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เหมือนเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ถามคำถามเนี้ยกับคนดูซึ่งผมคิดว่าเป็นคำถามที่
อ่า
เอาจริงมันจะอยู่ในใจของเราทุกคนนั่นแหละ
อืม
เวลาเราเจอปัญหาในงาน ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่
อืม
ไม่อยากทำแต่ต้องทำบางครั้งเราก็จะเกิดคำถามต่างๆว่า
อืม
ทำไมเราถึงทำหรือทำไมเราถึงไม่ทำเงี้ย
เออ
หนังเรื่องนี้มันเลยเหมือนเปิดพื้นที่ให้เราได้มีเวลาคิดเรื่องนี้มากกว่าเพราะว่าผมคิดว่าเวลาเราใช้ชีวิตประจำวันเงี้ยบางทีมันเหนื่อยจนไม่มีเวลาคิดแล้วนะ
อืม
แต่ปัญหามันยังอยู่นะ
อืม
แต่ว่าผมเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้หนังเรื่องนี้สมมติความยาว2ชั่วโมงเนี่ยมันน่าจะเป็นเวลาที่ทำให้เราค่อยๆ คิดกับชีวิตตัวเองแล้ว บางครั้งเราอาจจะได้คำตอบไปตอบคำถามในชีวิตจริงของเรานั่นแหละ อีกทีนึง
คนที่เป็นพนักงานน่าจะอินใช่ไหมหมายความว่าแบบมันตรงชีวิตเขาเลยมันน่าจะแบบ
ผมว่าตัวพนักงานเองก็น่าจะใกล้เคียงอยู่แล้วด้วยตัวอาชีพของตัวละครแต่ผมว่ามันกว้างกว่านั้นมากๆเลยครับอย่างที่ผมบอกคือผมว่าทุกคนเป็นพนักงานในบริษัท
อ่า
ของตัวเองอะ
อืม
อย่างที่ผมบอกว่าบางคนมีหน้าที่ที่มากกว่าทำงานเนอะ
อืม
บางทีเราต้องรับผิดชอบที่บ้านเราต้องรับผิดชอบคนนั้นคนนี้เรามีเรื่องที่จำเป็นต้องทำแต่ไม่อยากทำมากมายเต็มไปหมด
และในมุมของ Gen Z ล่ะครับพี่มาน่าจะเป็นตัวแทนของ
อืม
Gen Z สมัครงาน
อืม
ตั้งแต่แบบจบปริญญาตรีอะไรเงี้ยมันจะมุมในสะท้อนอะไรได้บ้างอะครับ
อืม ผมคิดว่าจริงๆ อันนี้ต้องไปดูในหนังด้วยเรารู้สึกว่ามันเป็นการ explore คนรุ่นใหม่ในอีกมุมหนึ่งแล้วกัน
อืม
บางทีมันอาจเราอาจจะมีภาพจำว่ามันน่าจะประมาณนี้แต่เรารู้สึกว่าจริงๆคนรุ่นใหม่ที่สมัครงานนี้มันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะครับ
มันยากไหมพี่เต๋อเพราะว่าด้วยความที่เราเป็น
มูด
Gen อื่นแล้วก็จะต้องทำความเข้าใจกับ
อืม
Gen Z ที่เขาอยากได้งานในยุคของเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ว่าเราจะแบบ
จริงๆ จริงๆ
เออ
ผมชินมากๆเพราะเป็นผู้กำกับเนอะ
อ่า
จริงๆนอกเหนือจากหนังสมมุติเราทำโฆษณาเราจะเจอนักแสดงที่เป็นวัยรุ่นอยู่ละ เราก็จะมีโอกาสพูดคุยกับเขาบ่อยมากๆเราก็จะได้รู้จักเขารู้จักชีวิตของคนรุ่นใหม่ผ่านเนี่ยการพูดคุย ทั้งในการแสดงแล้วนอกการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันมีแง่มุมเยอะกว่าที่เราคิดมากกว่าที่เราเห็นในฟีดอะมากกว่าแบบบางทีมันสรุปง่ายๆเนอะในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นอย่างที่เขาบอกไหมครับว่า
มุด
Gen Z นี่เลือกงานเหมือนกันนะครับ
ผม เท่าที่ผมเจอจริงๆเราเลือกกันหมดแล้วแหละครับ
อืม
<laughs> จริงๆผมเลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีมันไม่ใช่ว่า Gen Z จะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้จริงๆผมรู้สึกว่าลักษณะของคนรุ่นใหม่ละกันมันไม่ใช่ว่าจะต้องมีลักษณะนิสัยแบบนั้นแบบนี้แต่ว่า สำหรับผมคือลักษณะของคนรุ่นใหม่คือการที่ทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเองและเลือก เขาเลือกที่อยากจะเป็นในแบบที่เขาอยากเป็นอะไรอย่างนั้นมากกว่า
มันไม่ได้สะท้อนแค่ Gen Z ใช่ไหมคะคนที่ดูสามารถแบบ
โอ้โห
หลาย gen ทุก
ผมว่า
Generation
gen
พอมีตัวละคร4ตัวผมรู้สึกว่ามันได้4มุมเลยครับมากกว่าเรื่องของ
อืม
คนรุ่นใหม่ Gen Z แล้วก็มันก็จะมีเนี่ยวัย
อืม
อย่างพวกผม
อืม
วัยที่อยู่ตรงกลางระหว่างนั้น
อืมอ่ะ
หนังเนี้ย mood จะเป็นยังไงคะ mood จะแบบดราม่าจะ ซีเรียสหรือจะ ละมุนโรแมนติกยังไง
ผมว่าถ้า
หนังเรา
ให้ตอบง่ายๆคงดราม่าแต่ถ้าให้ลึกกว่านั้นมันอาจจะเป็นดราม่าที่มีคำถามที่ ชวนคนดูตอบแล้วกัน มันอาจจะอย่างที่ผมว่าฮะหนังมันอาจจะไม่ได้แบบชุบชับอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่า มัน เหมือนให้ผู้คนสังเกตเรื่องราวในชีวิตประจำวันของคนกลุ่มนี้
อืม
คล้ายๆเหมือนเรา ฟังชีวิตเพื่อนอะ
อืม
เหมือนว่าสมมติเราเหมือนเพื่อนมาบ่นให้เราฟังในวันเสาร์เช้าวันเสาร์วันนึงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ได้อะไรมากมายจากการที่เพื่อนมาเล่าชีวิตธรรมดาของเขาให้ฟังนะครับ
อืม
มันเหมือนกับเราอาจจะไม่ได้ไปตอบคำถามอะไรเพื่อนหรอกแต่ว่า สิ่งที่เพื่อนเล่ามันกลับมาถามมันทำให้เราถามตัวเองมากกว่าว่าสมมติถ้าเป็นเราเราจะทำแบบเขาไหมหรือว่าถ้าเพื่อนคิดไม่ออกถ้าเป็นเราเรา จะทำยังไงวะ
อืม
แล้วผมรู้สึกว่า ภาพยนตร์มันมีหลายฟังก์ชันแหละ
อืม
โอเคมันมีหนังที่ entertainment อันนี้เราก็แบบบางหลายๆครั้งเราก็ดูเหมือนกันแบบเหนื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าอีกฟังก์ชันหนึ่งของภาพยนตร์คือมัน
ค่ะ
พอมันเป็นสื่อที่มันกว้างครับบางทีมันอาจจะ เราสามารถสื่อสาร message ที่ทำให้ผู้คนเริ่มคิดหรือตั้งคำถามกับเรื่องต่างๆในชีวิต คือบางทีเราพูดว่า ดูหนังแล้วตั้งคำถามบางทีอาจจะรู้สึกว่าเครียดหรือเปล่าแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า
อืม
หลายๆครั้งการที่เราเริ่มตั้งคำถามกับ สิ่งที่อยู่รอบๆอ่ะ มันช่วยแก้ปัญหาหลายๆอย่างในชีวิตเรานะครับ
อือหือ
โดยที่ไม่ต้องไปถึง สมมุติไม่ต้องไปถึงแบบจิตแพทย์หรืออะไรเงี้ยบางทีมันคือการพูดคุยหรือการค่อยๆหาว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรากังวลหรือกุ้มใจหรืออะไรก็ตามจริงๆมันเกิดจากอะไรบางทีมันอาจจะไม่ได้
อ่า
มันอาจจะไม่อยู่ที่เราก็ได้มันอาจจะอยู่ที่โครงสร้างหรือสังคมรอบๆมากกว่าหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ่ะนักแสดง casting บ้างค่ะเป็นไงคะมาเรื่องนี้ คิดว่าเราถ่ายทอดมุมไหนบ้างแต่ละคนเลยละกันอ่ะพี่อะตอมก่อนก็ได้พี่ตอมก่อน
เอาตอมก่อน
ครับผมเหรอครับ
ครับ
ใช่ครับ
ผมมาประกบ นักแสดงเอกของเราครับเป็นที่เป็น HR ครับผมก็จะเป็น buddy ที่เราก็อยู่ในออฟฟิศที่ทำหน้าที่เป็นเนี่ยเป็น HR ในการคัดเลือกบุคคลเข้ามาทำงานครับ
อืม
ก็จริงๆต้องบอกว่าผมกับอาชีพ HR เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างห่างกันละกันไม่แทบไม่ได้ข้องเกี่ยวกันเท่าไหร่ เคยได้ยินเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานในองค์กรเนี่ยเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ได้มาสัมผัสการแสดงครั้งแรกด้วย แล้วก็ได้สัมผัสชีวิตของคนที่ทำงานในองค์กรในฐานะ
ค่ะ
คนที่มีหน้าที่คัดกรองคนเข้ามา คือมันก็สุดท้ายแล้วคือทุกคนก็เป็นมนุษย์อะครับ
อืม
มันมีอารมณ์มันมีความรู้สึกแล้วมันก็มีกฎเกณฑ์ที่เราต้องทำตามให้ได้ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งมันขัดกันครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่เราจะได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้แหละที่เราก็ต้องมีความต่อสู้ในใจของเรา อะไรบางอย่างที่บางครั้งเราก็ ไม่กล้าถามตัวเองตรงๆว่าเออตกลง มันดีแล้วเหรอมันใช่แล้วเหรอมันถูกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วย
หน้าใหม่ครับ
เอ อ
หน้าใหม่ครับ
เป็นยังไงบ้างเล่น
ครับ ครับ
พอได้ประเดิมมันรู้สึกไงบ้าง
เพราะจิ
ชอบไหมหรือมันง่ายเลย
ก็ไม่ง่ายครับไม่ง่ายแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเป็นการค้นพบแล้วกันสำหรับผมเองอ่ะคือเราไม่เคยรู้ว่าเราเล่นได้หรือเปล่าละกัน ผมอย่างมากที่สุดก็เล่น MV ตัวเองครับก็คือทำหน้าเศร้าๆร้องเพลงอะไรเงี้ยเออนึกออกไหมเออแต่ว่าเรื่องนี้มันก็จะเป็น full scale ที่มันต้องมาแสดงภาพยนตร์เลยก็คือเป็นฟอร์มใหญ่เลยอย่างเงี้ยแล้วก็เราเองก็คือได้รับการเรียกว่า make sure จากผู้กำกับครับว่าโอเค อันเนี้ยไปต่อได้พัฒนาเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คือมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ถือว่าเป็นการลองครับ อันนี้ครั้งแรกหลายอย่างมากๆครับ เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
เอออ่ะน้อง
จ้ะ
เฟรนนะคะ
ขอคำถามอีกรอบได้ไหมคะ
พอเราเป็น ทวนคำถามนะอ่ะลูกในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ขอถามอีกรอบ
นี้
ในเรื่องครับในเรื่อง
เรานำเสนอมุมมองอะไรของเรา HR เหมือนกัน
จากบทเนาะคือเราเป็น HR แหละแล้วก็เป็นกำลังจะเป็นแม่
อืม อ่า
เอิงว่ามันเป็นคำถามที่อยู่ในใจเอิงละกัน ว่าโอเคว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ใน ชีวิตจริงเราอ่ะไม่ได้อยู่ใน linear เดียวกันกับตัวละครหรอกว่าเราคิดว่าเราจะมีครอบครัวหรืออะไร แต่ว่าเราในฐานะของ คนที่ทำงานอยู่ในระบบทุนนิยมนี้ละกัน เราก็จะ รู้สึกว่าเราตั้งคำถามกับหลาย ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ สภาพแวดล้อมที่เราอยู่และกันระบบที่เราอยู่
อืม
รวมถึงคนรุ่นใหม่ ซึ่งรวมถึง พนักงานใหม่ แล้วก็รวมถึงลูกของเราโดยที่จะต้องเข้ามาอยู่ในระบบทุนนิยมนี้
อืม
ตั้งคำถามเกี่ยวกับ ความเหมาะสมมั้งหมายถึงว่าเราจะสามารถมอบโลก ใบใบหนึ่งให้กับมนุษย์คนหนึ่งเนี่ย ให้มันดีกว่านี้ได้ยังไง
อืมอืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวเราเป็นแกนของเรื่องเหมือนกันใช่ไหมฮะเป็นแกนเรื่องเลย
ใช่ค่ะเป็นศูนย์กลาง
เป็นทั้ง HR
แกนหลัก
จักรวาล
ทำไมถึงให้น้องพี่เต๋อให้น้องแบบว่ารับบท
โอ้เหมือน
บทดูแบบดู
ดูหนัก
HR เลย
บทหนัก
ลึกอะดูลึกมากเลยบทอะ
อืม
เป็นทั้ง HR และเป็นแม่
บทมันต้องเป็นอันนี้แหละครับแต่ว่าเผอิญเขาเล่นได้
อ๋อ
<laughs> ไม่นะครับจริงๆบทเนี่ยมันหนักจริงๆแหละแต่ว่าเราก็ค่อนข้างหา
อืม
หลายคนเหมือนกันที่มารับบทนี้
ค่ะ อืม
แล้วก็เราก็ทำการ casting แล้วเราเจอเอิงเอย
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเขาสามารถ โฮตัวละครตัวนี้ได้อยู่
อืม
แล้ว จริงๆต้องดูในหนังตอบยากมากเลยเพราะว่าการแสดงเขาสำหรับผมค่อนข้างพิเศษ
อ่า
มันไม่ได้พูดเยอะแยะมากมายแต่ว่า มันแสดงออกผ่านแบบการเคลื่อนไหวใบหน้าแววตาอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ประมาณนั้นครับ
อ่ะพิมพ์มาล่ะคะ
ที่มาแล้วค่ะเด็ก Gen Z หรอ
ค่ะ
ในเรื่อง
เป็นไงคะ
ในเรื่องเป็นเด็ก
ยังไงคะ
Gen Z
อ่า
เออ
<laughs> ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง relate ละกันสำหรับพิมมา เพราะว่าหนูก็เป็นเริ่มเป็นเด็กที่ทำงานด้วย แล้วก็ในเรื่องก็เป็นเด็กจบใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่วัยทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามีหลาย ๆ part หลาย ๆ มุม แล้วก็หลาย ๆ ตรรกะของตัวละครที่มันทำให้รู้สึกว่าเออเราก็คิดประมาณนี้เหมือนกัน เราก็กำลังต่อสู้ในระบบทุนนิยมในแบบเดียวกับที่จีดากำลังต่อสู้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า background แล้วก็ธรรมชาติของตัวละครกับตัวพิมาเองมันก็ไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าสนุกที่ได้เล่นที่ได้ลงไปรู้จักกับจีดาได้ลงไปอยู่ในตัวละครมาก เพราะว่ารู้สึกว่าเออถ้าเกิดว่าหนูไม่ได้เป็นศิลปินอย่างเงี้ยแล้วได้เข้ามาแบบอยู่ในระบบทุนนิยมได้มาทำงานเป็นเด็กจบใหม่จริงๆหนูก็คงเป็นคนหนึ่งที่แบบอาจจะมี character และความคิดความอ่านใกล้ๆกับจีดาในเรื่องเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าเหมือนได้เจอตัวเองในเวอร์ชันอื่น
อืม
ๆ ด้วย แล้วก็ได้เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้แบบสะท้อนให้หลาย ๆ คนได้เห็นว่าโอเคแบบ เด็ก Gen Z ที่กำลังจะเข้าสู่ระบบทุนนิยม หรือว่ากำลังจะเป็นแบบ first jobber ในปัจจุบันเขาเจออะไรบ้าง เขาต้อง handle กับอะไรบ้าง แล้วเขาต้องจัดการกับมันยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็
อืม
อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ
เราเชื่อว่าเป็นการแบบว่าสะท้อนมุมมองของเด็ก
การทำงานกับ
Gen Z แบบในความ realistic ความเป็นจริงไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วพอพิมมาแบบดูหนังพี่เต๋ออยู่แล้ว แล้วก็ได้ลองมาแบบทำงานกับพี่เต๋ออะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าวิธีการทำงานมันค่อนข้างจริงและรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้พยายามที่จะ สร้างโลกใบใหม่ขนาดนั้นมันคือการแบบมองโลกในความเป็นจริงเลยอะไรเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าเออมันสนุกในการได้ทดลองในการได้กระโดดเข้าไปเป็นตัวละครค่ะ
การทำงานกับเต๋อเป็นไงบ้างเขาเป็นตำนานหลายเรื่องเลยนะ
<laughs> ใช่
พี่ถามเหมือนผมไม่ได้อยู่ตรงนี้เลย
ในวงการหนัง
เหมือนแบบเอ๊ะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะ เต็มที่ครับ
ค่ะจริงๆเหมือนที่พูดเลยค่ะว่าพิมมาอยากร่วมงานกับพี่เต๋อมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่เต๋อจริงๆคือพี่เต๋อเป็นผู้กำกับที่เก่งมากๆแล้วก็เขาภาพชัดค่ะแบบว่า วิธีการทำงานเขาละเอียดและมันทำให้ตัวหนูสามารถทำงานในฐานะนักแสดงได้ค่อนข้าง ราบรื่นแบบมากๆเพราะว่ามันชัดเจนเรารู้ว่าเขาแบบอยากได้ประมาณไหนแล้วเขาก็สามารถอธิบายให้ตัวหนูได้เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการมากๆเลยค่ะเลยรู้สึกว่าเป็นการทำงานที่ราบรื่นมากๆแล้วก็ happy มากๆค่ะหวังว่าจะได้ร่วมงานอีกนะคะ
อ่า
นี่ เปย์นิวเปย์เก่ง
หนีบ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 
พี่เพชรค่ะ
ครับของผมก็เป็น ในฐานะของคนสู้ชีวิตแบบว่าผู้นำครอบครัวอะไรอย่างนี้ละกันครับผมเพราะว่าในเรื่องก็คือจะเป็นสามีของตัวเฟรนนะครับผมที่กำลังจะอยากจะมีลูกแล้วก็พอเรารู้ว่าเรากำลังจะมีลูกเนี่ยเราก็อยากจะเตรียมสิ่งที่ดีที่สุด
อืม
ที่เราจะทำได้ในฐานะแบบผู้นำครอบครัวให้กับลูกของเราไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามอะไรเงี้ยครับมันเลยสะท้อนให้เห็นถึงแบบในฐานะของกลุ่มคนที่ ไฟท์กับชีวิตสู้กับชีวิตเอาชนะฝ่าฟันทุกอุปสรรคในกระแสโลกปัจจุบันนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมยากไหมฮะต่างจากเรื่องอื่นไหมฮะสลัด character ไปเลย
โอ้จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ตัวเราทุกคนมากๆเลยโอเคผมอาจจะไม่ได้แบบว่าอยู่ใน stage นั้นแบบเต็มๆแต่ว่าเราก็จะเห็นจากคนใกล้เคียงของเราได้รอบตัวเลยครับคนที่เขาพยายามตื่นเช้ามาทำงานทำทุกอย่างให้ดีที่สุดพยายามมองหาช่องทางที่จะมุ่งไปเพื่อให้ครอบครัวเขาแบบว่าเติบโตที่สุดแข็งแรงที่สุดอยู่อย่างปลอดภัยและสบายที่สุดอะไรเงี้ยครับเราจะเห็นได้แบบรอบตัวมากมันเลย
อืม
relate ง่ายเพราะว่ามันเราเห็นได้ใกล้ใกล้ตัวเราอะไรเงี้ย
อ่ะให้เต๋อฝากเนาะ
ใช่
ครับ
วันที่ 20
เชิญชวนเลยค่ะพี่เต๋อ 29
29 มกรา
29
มกราคม
ใช่ไหมคะ
เอาเลยโอเคโอ
ฝากฝาก
เอาเลยค่ะขายของช่วงขาย
เคโอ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 เคครับ
ขายของขาย
แล้วค่ะพี่เต๋อ
โอเคครับ 3 2 1ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องพนักงานใหม่โปรดรับไว้พิจารณาด้วยนะครับก็เดี๋ยวฉายทุกโรงภาพยนตร์วันที่29มกราคมครับก็สำหรับผมเป็น
ของ
หนังเรื่องนี้เป็นคำถาม ตัวใหญ่แล้วกันที่อยากจะส่งให้คนดูได้ลองช่วยกันตอบแล้วกันครับแล้วเราคิดว่า อย่างน้อย ไปดูอ่ะจะได้คำตอบหรือไม่ได้คำตอบก็ตามอย่างน้อยเราคิดว่า มันเป็นโอกาสที่ทำให้ทุกคนได้มี เวลาได้ทบทวนชีวิตตัวเองที่ผ่านมาแล้วเผื่อจะคิดอะไรออกบ้างสำหรับในปีถัดๆไปครับประมาณนี้ครับ
เออเอางี้อ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สุดท้ายขอประเด็นเรื่องรางวัลนิดนึงแล้วกันพี่เต๋อที่ไปคว้ารางวัลมา
อืม